คั่วกบใส่ใบยี่หร่านะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่คือพริกค่ะ พริก ที่จริงเขาต้องใช้พริกแกง แต่ว่า Kru Jai ไม่มี Kru Jai มีพริกน้ำยา มีพริกที่ทำน้ำยาเหลือค่ะ อยู่นิดนึง Kru Jai ก็เลยจะใช้พริกน้ำยานี่แหละ พริกน้ำยาเขาก็จะอร่อยอีกแบบนึงค่ะ เขาก็จะอร่อยแบบน้ำยา อร่อยกระชายอะค่ะ ก็รอให้เขาสุกนะคะ รอให้เขาสุก ใส่กบลงไปแล้วก็รอนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ Kru Jai ก็จะใส่ ใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจ๋า ใส่กบใส่ ปรุงรสลงไปแล้วนะคะ Kru Jai ก็จะใส่ใบยี่หร่ารอสักพักให้กบเขาสุกอะค่ะ ก็ใส่ใบยี่หร่าและคั่วใบยี่หร่าค่ะ ให้เขาได้กลิ่นใบยี่หร่า ใบยี่หร่าใบชะพลู สมุนไพรอะค่ะ Kru Jai ก็จะใส่ลงไป ใส่ลงไปหมดนี่แหละนะคะ กินผัก เก็บมาแล้วต้องใช้ให้หมดค่ะ เสียดาย กว่าจะปลูก กว่าจะปลูกได้หมดน้ำไปไม่รู้เท่าไหร่ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า ยาทั้งนั้น กินอาหารเป็นยานะคะ อันนี้แถมมี มีสี่ห้าลูกแถม วันนี้จะกินข้าวเหนียวก็จะทำน้ำแห้งๆหน่อย Kru Jai กลัวเค็มอ่ะ ใส่ชูรสไปนิดนึงค่ะเพื่อนจ๋า ชูรสหรือเกลือเนาะนี่ มองไม่เห็น น้ำตาล ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ใส่ลงไป ให้เขามีน้ำแค่นิดเดียวค่ะ แห้งเกินก็ไม่มีอะไรจิ้ม ค่ะเพื่อนจ๋า ใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ ถ้วย กบหนึ่งตัวนะคะ ปลาร้านี่หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าป่นกบหนึ่งเมนู มีทอดปลาค่ะ อ่าเสร็จแล้ว กินข้าวค่ะ ถูกปากถูกใจคุณแม่ ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มากินข้าวน้ำ Kru Jai เด้อบัดอันนี้ผักผักดองที่ Kru Jai ดองไว้เนี่ยจ้ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มีป่นกบ ก็เลยเอาผักออกมากินจ้ะ เอาออกหลายสิกินบ่หมดพอแล้วจ้ะ ก็ปิดไว้แบบนี้จ้ะ เนี่ย เขาเก็บไว้แบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นแครอท แครอทนี่ชอบ สีสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะเพื่อนจ๋า สีสวยจริงๆ ค่ะ เวลาเราจะทานเราก็ออกมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนจ๋า เสร็จแล้ว จ้า เก็บค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า กับข้าว Kru Jai จ้า มะเขือ ผักแพรวผักไผ่จ้าผักแตงแล้วก็ อันต้มผักกะหล่ำอันนี้ผักดองสามรสค่ะ อันนี้แซ่บนะจ๊ะแซ่บแซ่บ อืม มันก็ป่นกบจ้ะ อืม ย่านเผ็ดปลาสองตอนจ้ะ เขาอันนี้พี่น้อง หลุดมือซะล่ะ ผัดกบจ้ะ ผัดกบใส่ใบยี่หร่า ไม่มีพริกแกง Kru Jai ก็ใช้พริกแกงน้ำยา ผัดหอมหอมจ้ะหอมกระชายเพราะพริกแกงน้ำยานี่เขาจะหอมกระชาย หอมจริงๆค่ะ วันนี้ Kru Jai จะกินกับข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆจ๋า กินผู้เดียวคือเก่า มาพี่น้องมากินน้ำกัน ลูกสาวไปเที่ยวจ้ะ นี่แม่จ้ะโอ้ยผัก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  มันซ่อนผักด้วยบ่ะนี่ กินป่นก่อนพี่น้อง ซิมผัดกบ